สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านและสมาชิกกลุ่ม VIP by Name ล้มโต๊ะก่อนอื่นเลยนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วเสียมากกว่าได้นั้นนะครับเนมขอแนะนำกลุ่มนำบวกของเราเลยมีทั้งแนวทางบอลเต็งบอลสเต็ปแบบ VIP โดยตอนนี้ครับกลุ่มของเนมเดินทางมาถึง V3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วและกำลังจะเปิด V4 ในเร็วๆนี้ก็ถ้าพี่ๆนักลงทุนท่านใดยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VIP ของเนมนะครับสามารถแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับหรือท่านใดไม่สะดวกพิมพ์ค้นหาก็สามารถคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะสแกน QR Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนซ้ายมือของหน้าจอก็สามารถทำได้ครับทางเรายินดีต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเนมล้มโต๊ะท่านใดที่อยากบวกและกดเองยังเสียมากกว่าได้นั้นนะครับลองเปิดใจให้กลุ่ม VIP ของเนมล้มโต๊ะดูครับเนมรับประกันให้เลยครับว่าเพื่อนๆเข้ามาในกลุ่มแล้วตามเราทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนสรุปผลสิ้นเดือนนะครับทุกท่านบวกมากกว่าเสียแน่นอนท่านใดที่ต้องการบวกไปกับเราหรือเทคนิคการแทงสกอร์สูงแลกสกอร์สูงเต็มเวลาสามารถทักเข้ามาพูดคุยกับเนมและเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์เกมกันนั้นนะครับเนมต้องขอกำลังใจจากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเนมคัดบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุนท่านใดอยากให้เนมแก้ไขวิดีโอตรงไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยทางเราจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมก็วันนี้วันพุธที่ 14 มิถุนายน 2566 นะครับช่วงนี้บอลค่อนข้างน้อยนะครับผมแต่เพื่อนๆนักลงทุนไม่ต้องกังวลใจไปครับเนมยังคงหยิบคัดสรรมาวิเคราะห์ให้ชมกันเหมือนเดิมไปเริ่มกันเลยครับวันนี้เนมพาทุกท่านมาอยู่ในสนามยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับรอบรองชนะเลิศระหว่างเนเธอร์แลนด์พบกับโครเอเชียฟอร์มส่วนตัวของเนเธอร์แลนด์ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม10 นัดล่าสุดชนะไปสูงถึง 7 นัดครับเสมอ 2 และแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นอัตราการทำเงินของเขามีถึง 6 นัดและนัดล่าสุดเตะในบ้านนะครับผมและคว้าชัยชนะจากยิบรอสตามาได้แบบขาดลอยจบสกอร์ได้ที่3-0 ฟอร์มในบ้านของเนเธอร์แลนด์ถือว่าค่อนข้างน่ากลัวเลยนะครับเปิดบ้าน 10 นัดชนะไปถึง 6 นัดครับเสมอ 4 และยังไม่แพ้กับทีมใดเลยนัดล่าสุดก็เตะกับยิบรอสตาครับผมแล้วคว้าชัยชนะไปได้สำเร็จแบบขาดลอยที่3-0 และฟอร์มส่วนตัวของโครเอเชียถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยนะครับถ้ามาเยือนในบ้านของเนเธอร์แลนด์นัดนี้ 10 นัดล่าสุดชนะไปเพียง 4 เท่านั้นครับเสมอ 5 และแพ้ 1 นัดล่าสุดครับบุกไปเตะในบ้านของตุรกีนะครับและคว้าชัยชนะมาได้สำเร็จจบสกอร์ได้แบบสวยงามที่2-0ครับแต่ฟอร์มนอกบ้านของโครเอเชียนั้นถือว่าค่อนข้างมาดีเลยครับเยือน 9 นัดชนะไปถึง 6 นัดครับเสมอ 2 และแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดก็บุกไปเตะในบ้านตุรกีนะครับผมและคว้าชัยชนะมาได้สำเร็จจบสกอร์ได้แบบสวยงามที่2-0 Head to Head คู่นี้เคยเจอกันเพียงนัดเดียวเท่านั้นครับผมแล้วเป็นเนเธอร์แลนด์ที่คว้าชัยชนะไปได้แบบขาดลอยจบสกอร์ได้ที่3-0สำหรับคู่นี้ครับดูจากสถิติแล้วตารางราคาที่เปิดมาให้เนเธอร์แลนด์ต่อเสมอถึงครึ่งลูกนะครับส่วนตัวในมองว่าเจ้าบ้านอย่างเนเธอร์แลนด์ครับทำเงินทำกำไรให้กับเราได้อย่างแน่นอนขอเชียร์ไปทางด้านเจ้าบ้านอย่างเนเธอร์แลนด์ต่อครึ่งลูกครับคู่ต่อไปครับเนมพาทุกท่านมาอยู่ในสนามกระชับมิตรทีมชาตินะครับอยู่ในบ้านของอินโดนีเซียเปิดบ้านต้อนรับปาเลสไตน์ฟอร์มส่วนตัวของอินโดนีเซียถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผม10 นัดล่าสุดชนะไปถึง 6 นัดเสมอ 3 นัดแพ้เพียงนัดเดียวเท่านั้น นัดล่าสุดนี้ได้เตะในบ้านนะครับผมแต่ได้แบ่งคะแนนกับบุรุนดีไปจบสกอร์ที่2-2ครับไม่สามารถคว้าชัยชนะจากบุรุนดีมาได้สำเร็จฟอร์มในบ้านของเขาก็ถือว่าค่อนข้างวางใจได้นะครับ10นัดล่าสุดชนะไปถึง5นัดครับเสมอ4และแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดก็เตะกับบุรุนดีนั่นแหละครับไม่สามารถคว้าชัยชนะมาได้เลยแบ่งคะแนนกันไปจบสกอร์ที่2-2และฟอร์มทีมเยือนอย่างปาเลสไตน์นะครับผมก็ทำได้ดีไม่แพ้กันเลย10นัดล่าสุดชนะไปถึง6นัดครับเสมอเพียงนัดเดียวแพ้3นัดและนัดล่าสุดครับบุกไปคว้าชัยชนะจากบาเลนได้สำเร็จจบสกอร์แบบสวยงามที่2-1แต่พูดตรงๆนะครับว่าฟอร์มนอกบ้านของปาเลสไตน์นั้นค่อนข้างดูดีกว่าฟอร์มในบ้านอินโดนีเซียเพราะเล่นนอกบ้าน10นัดชนะไปถึง6นัดครับเสมอ0และแพ้ไปเพียง4นัดเท่านั้นก่อนนัดล่าสุดบุกไปเตะในบ้านบาเลนนะครับผมและคว้าชัยชนะมาได้สำเร็จจบสกอร์ที่2-1 Head to Head คู่นี้เคยเจอกันเพียง2นัดเท่านั้นนะครับผมเป็นอินโดนีเซียที่คว้าชัยชนะไปได้1นัดและแพ้กับปาเลสไตน์ไป1นัดเหมือนกับว่า2นัดนี้ไปเตะในบ้านใครคนนั้นจะเป็นผู้ชนะนะครับแต่วันนี้ครับเนมเชื่อว่าปาเลสไตน์บุกมาทำเงินทำกำไรให้กับเรานักลงทุนได้อย่างแน่นอนครับขอเชียร์ไปทางด้านบอลรองปาเลสไตน์ลองครึ่งลูกและคู่สุดท้ายของค่ำคืนวันนี้นะครับเนมยังคงอยู่ในสนามกระชับมิตรทีมชาติอยู่ในบ้านของมาเลเซียเปิดบ้านต้อนรับหมู่เกาะโซโลมอนก็ฟอร์มส่วนตัวของมาเลเซียนั้นถือว่าดุดันใช้ได้เลยครับ10นัดล่าสุดชนะไปถึง8นัดครับไม่เคยเสมอกับทีมไหนเลยและแพ้ไปเพียง2นัดเท่านั้นนัดล่าสุดก็เตะในบ้านนะครับผมแล้วไม่แพ้ให้กับจีนฮ่องกงครับรักษาคะแนนไว้ได้จบสกอร์ที่2-0และฟอร์มในบ้านของเขาก็ดุดันไม่เกรงใจใครเลยนะครับ10นัดล่าสุดนี้ชนะไปถึง8นัดเสมอนัดเดียวก็แพ้นัดเดียวเช่นกันนัดล่าสุดก็เตะในบ้านเลยครับผมแล้วไม่แพ้ให้กับจีนฮ่องกงรักษาคะแนนไว้ได้ครับผมจบสกอร์ที่2-0และฟอร์มส่วนตัวของโซโลมอนนะครับก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันครับ10นัดล่าสุดชนะไปถึง6นัดครับเสมอ2แพ้2นัดล่าสุดนี้ก็บุกไปเตะในบ้านของฟิจินะครับผมและคว้าชัยชนะกลับบ้านได้จบสกอร์ที่2-0ฟอร์มนอกบ้านก็ถือว่าทำได้ไม่แย่ครับ10นัดล่าสุดชนะไปถึง6เสมอ2แพ้2และนัดล่าสุดก็บุกไปเตะในบ้านของฟิจิเลยครับผมและบุกไปคว้าชัยชนะได้สำเร็จด้วยนะครับผมจบสกอร์ที่0-2 Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันเลยครับแต่ดูจากสถิติแล้วราคาที่เปิดมาให้มาเลเซียต่อลูกครึ่งเลยนะครับถือว่าแพงมากนะครับลูกครึ่งเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเนมขอเชียร์ไปทางด้านโซโมลอนครับบอลลองลูกครึ่งมีโอกาสทำเงินได้มากกว่าแน่นอนครับก็จบลงไปแล้วนะครับผมที่เราหยิบมาฝากนักลงทุนทุกท่านก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับขอให้ตื่นมารับเงินกันแบบทั่วหน้าส่วนท่านใดที่อยากได้ทรรศนะบอลเต็งกับบอลสเต็ปแบบ VIP นะครับคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันนะครับหรือจะสแกน QR Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอก็สามารถทำได้นักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่นะครับก็อยากให้ลองเปิดใจกับกลุ่มเนมเซียนสเต็ป VIP ดูผมรับประกันให้เลยนะครับถ้าทุกท่านเข้ามาแล้วตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องถูกเวลา สรุปผลสิ้นเดือนนะครับนักลงทุนทุกท่านบวกมากกว่าลบแน่นอนครับท่านใดที่อยากบวกไปกับเราหรือทรรศนะบอลสูงแลกบอลสูงเต็มเวลานั้นสามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่ม VIP กับเนมได้เลยนะครับและท่านใดนะครับที่เป็นสายบอลสดนะครับไม่ควรพลาดเลยในกลุ่มเรานะครับมีนำบอลสดตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเงียบเหงาแน่นอนครับผมพาบวกบอลสดตลอดทั้งวันนะครับก็จะหากท่านใดนะครับสนใจแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับเนมเซียนสเต็ปได้เลยวันนี้ได้หมดเวลาของเนมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดเวลาเนมอัปเดตคลิปบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านสำหรับวันนี้เนมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ